เด็กไทยทันสื่อ ICT ตอน ICT สร้างสรรค์ พี่นโมเล่นอะไรอยู่ล่ะครับ
พี่กำลังเขียนบล็อกอยู่ครับ แม็กมีบล็อกส่วนตัวหรือเปล่า
อ๋อ มีครับ ที่เอาไว้เขียนเรื่องราวต่างๆของเราใช่ไหมครับ แต่แม็กไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะไม่รู้จะเขียนอะไรนะครับ
หรอ เสียดายนะ แม็กออกจะเป็นคนที่เก่งเรื่องไอที น่าจะมีข้อมูลดีๆ มาบอกเล่าให้เพื่อนๆรู้กันนะ
อืม ก็จริงนะ น่าลองทำดูเหมือนกันฮะ เสร็จสักที เย้
หลายวันต่อมา เอ้ย แม็ก ขอบใจนายมากนะ ข้อมูลเรื่องโปรแกรมแต่งภาพที่นายเขียนในบล็อกอะแล้วเอามาใช้ได้ดีเลย
เอะอะอะเหรอเหรอเหรอ เนี่ยบล็อกของแม็กดีจังเลย มีความรู้เรื่องไอทีน่าสนใจทั้งนั้นน่ะ เขิน อ่ะ เขินเขิน
นี่แม็ก เก่งมากเลยครับ บล็อกของแม็กมีประโยชน์กับเพื่อนๆ และสังคมออนไลน์ นี่แหละประโยชน์ของการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างถูกวิธีนะ
ขอบคุณทุกคนมากๆครับ